โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาทำข้อ 33 นะ ถึงข้อ 37 นะครับ เรามาลองทำดู ปริมาตรของกรวยนะครับ กรวยจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะ เขาบอกว่ามีฐานยารัศมียาว 8 นิ้ว อันนี้คือ 8 นิ้ว สูงเอียง 17 โอ้ 17 นะครับ ต้องหาสูงตรงให้เจอ ข้อนี้ตอบทันที 15 ทำไมคุณถึงรู้ครับว่าเป็น 15 นะครับ เพราะว่ามันคุ้นหูไหมว่าคุ้นหูกับ 17 คูณ 17 ได้เท่าไหร่มาเนี่ย 7 7 49 ใส่ 9 ทด 4 7 1 เป็น 7 เป็น 1 1 นะครับ 7 1 9 8 289 นะ289 อันนี้เป็น 64 64 ต้องบวกด้วย 225 ซึ่ง 225 มันตรงกับ 15 ยกกำลัง 2 พอดีนะครับเห็นไหม ดังนั้นสูงตรงเป็น 15 ครับ ข้อนี้ก็หาได้เลยนะ เพราะว่าปริมาตรของกรวยจะต้องใช้สูงตรงนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น1ส่วน3คูณ22ส่วน7นะครับ คูณกับ 15 1ส่วน3พาย r กำลัง2คือ8คูณ8แล้วก็คูณ h คือ15นะครับ ตัดเหลือ5ครับ ก็เป็น8 5 40นะครับ40คูณ2 8 4 32นะครับ320 320คูณกับ 3.14 นะ320คูณกับ 3.14 มันจะตรงกับอะไรเนาะ ถ้าเป็นครูคุณจะตอบไปที่ 1,400 นี่แหละอ้าว อย่าขี้เกียจครับ314คูณด้วย320นะครับ วิธีการทำก็คือ0สามารถหักทศนิยมได้1ตำแหน่งครับก็จะเหลือ32คูณกับ 31.4 ครับเราทดไว้1จุดแล้วกันนะครับก็กลายเป็น32คูณ314คูณแบบด้านล่างทดดีๆ428ครับทด1 2 1เป็น2เป็นเอ้ย428ไม่ทดดิ2 1เป็น2 3 2 6 4 3 12ใส่2ทด1 3 1เป็น3เป็น4 3 3เป็น9 8 4 0 1 1เลย10เนี่ยถูกต้องด้วยตอบข้อที่4นะครับก็คือเราทดไว้1จุดเราก็มาใส่จุดตรงนี้ นะครับตอบเลย ต่อไปครับพื้นที่ผิวตรง ของพีระมิดขอลบอันนี้หนึ่ง แบบนี้ครับ พื้นที่ผิวของพีระมิดตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ16เซนติเมตรสูงเอียง25มีค่า ตรงกับเท่าไหร่อ๋อ ข้อนี้ครับ แบบนี้ครับลูกเอ้ย16ใช่ไหมครับถ้าเราแบ่งตรงนี้ไปอันนี้ ก็จะยาว8นะ8 นี่ เขาบอกว่าตัวเนี้ย สูงเอียง25ใจดีสุดเลยอะให้สูงเอียง25มาแล้วไม่ต้องหาอะไรเลยครับ ข้อนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้4ด้านนะครับก็คือฐานตัวนี้16สูงเนี่ยสูงพื้นที่ผิวต้องใช้สูงเอียงดังนั้นตอนนี้พื้นที่ด้านหนึ่งก็เป็น1/2คูณฐาน คูณสูงนะครับข้อนี้ตัดเหลือ8 8คูณ25ได้เท่ากับ200ด้านหนึ่งจะมีพื้นที่200แต่สี่เหลี่ยมมีทั้งหมด4ด้านนะครับก็จะกลายเป็นคำตอบคือ800นั่นเอง คิดพื้นที่ผิวให้ทันนะเดี๋ยวจะต้องวาดรูปออกมาแล้วค่อยๆคิดนะครับ ข้อ35ท่อพลาสติกทรงกระบอกยาว50เซนติเมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกยาว22เซนติเมตรท่อหนา1เซนจงหาปริมาตรของวัสดุที่ใช้ทำท่อข้อนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกยาว รัศมีเท่ากับ11นะครับแล้วก็ท่อหนาก็เหมือนเป็นตัวนี้ลูก ใหญ่เล็กนะครับซึ่งตอนนี้มันหนา1นิ้วใช่ไหมแสดงว่าวงเล็บเนี่ย เล็กเนี่ยมัน10เซนนะครับอันใหญ่11เซนนะครับ เซนข้อนี้ก็จะใช้เป็น พายคือ22ส่วน7นะครับคูณกับ r ใหญ่ก็คือ1 1กำลัง2ลบ10กำลัง2นะครับ มันก็จะได้เป็น21เนาะเพราะว่า121ลบ100เหลือแบบนี้ฮะ ตัดเหลือ3ครับก็เป็น66นะครับ66นี่คือของพื้นที่ผิวหน้าตัดนะครับสูง50เซนก็66คูณ50เข้าไปนะครับก็ตอบไปที่ 3,300 นะ ตอบข้อ3ครับ ต่อไปครับถังน้ำมันสูง30เซนติเมตรก้นถังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ถังน้ำมันก้นถังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเท่านี้ก็นี่จุน้ำได้กี่ลิตรคือต้องหาก่อนหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับตอนนี้มันจะเล่นหน่วยเราแล้วนะ จัดการแบบนี้ครับก็คือแบบนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ครับสมมติวาดสวยแล้วกันพื้นที่ฐานคือ10คูณ23กลายเป็น230นี่คือฐาน สูงก็คือ30ก็ต้องเอาตัวนี้ไปคูณกันนะครับมันจะเป็นหนึ่งในหน่วยของ ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ cm กำลัง3นะครับก็กลายเป็น2 3ทด0ไว้2ตัวคูณ3นะครับก็กลายเป็น
ไฟดับไฟบ่นี่
ครับ3 3เป็น9 3 2เป็น6ข้อนี้ก็ใส่0ไปเป็น 6,900 นะครับหน่วยคือ cm กำลัง3เดี๋ยวเขามาเทียบ1ลิตรเท่ากับ 1,000 cm กำลัง3แต่เรามีอยู่ที่ 6900 จะมีอยู่กี่ลิตรก็ตอบ 6.9 ลิตรนะครับตอบ 6.9 ลิตรเลย ต่อไปครับข้อ37ครับข้อนี้ก็ จะเป็น รูป มีครึ่งวงกลมอยู่ด้านใน จงหาพื้นที่ส่วนที่แลเงา ข้อนี้ เรามาลองทำกันดีๆสิ ปึ๊บ มีความยาวด้านละ2มีครึ่งวงกลม อยู่ด้านในรูป จงหาพื้นที่แลเงา ข้อนี้ เราลองทำใจดีสู้เสือสิ ไม่ได้ ถ้าทำแบบนี้มันจะไม่เข้าทฤษฎีทำแบบนี้ดิ มันจะเป็นในรูปของ ลองเขียนออกมาให้หมดก่อน ข้อนี้ครูลืมวิธีทำอะ ลืมเลยนะ เคยทำได้ครั้งหนึ่งอะ สมัยตอนม.4 อะ ที่ไปสอบเตรียมใหม่ๆ คือตอนนี้คือไม่มีการเตรียมล่วงหน้านะ แบบเปิดมาแล้วก็ทำใช้ความรู้เดิมเลยนะ เพราะว่าถ้าครูดูเฉลยเงี้ย มันจะไม่เข้าใจเด็กว่าเด็กมันรู้แค่ไหน เราก็เลยต้องคิดไปตามเด็กในความรู้ที่เด็กมีในตอนนี้แหละ ข้อนี้ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน ข้ามเลยนะ เพราะว่า คิดวิธีไม่ออก ถ้าใครคิดออกลองทำเลยนะครับ ถ้าเป็นครึ่งวงกลมครูรู้สึกว่ามันจะเป็น ครึ่งวงกลมนี่แหละ ถ้าด้านละ2ใช่ไหม 2 2เป็น4 4ลบด้วยครึ่งวงกลมก็เป็น พาย r กำลัง2 r คือ1พาย r กำลัง2ส่วน2มันก็ไม่ใช่ สี่เหลี่ยมดาวด้านละคือพื้นที่เต็มคือ4อ่ะไม่รู้มันรู้สึกเหมือนจะมีสูตรลัดนะขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเฉลยให้ในตอนหน้านะตอนหน้า นะขอไปดูสูตรลัดมาก่อนนะครับ ข้ามนะเฉลยตอนหน้านะ เฉลยตอนหน้า ขอทำข้อ 38 แก้เขิน มาดูครับ กล่องไม่มีฝาปิดมีปริมาตร 48 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทำจากแผ่นดีบุกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยตัดมุมของ มุมออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มียาวด้านละ 3 เซนติเมตร และพับเป็นด้านข้างของกล่อง อยากทราบว่าแผ่นดีบุกงง ตัดมุมออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีด้านยาวด้านละ 3 เซน และพับเป็น ด้านข้างของกล่อง อยากทราบว่าแผ่นดีบุก มีด้านยาวยาวด้านละเท่าไหร่ คือเขาต้องการจะสื่อว่า ไอ้นี่ แบบนี้ เอามาพับเป็นกล่อง ปะ เนี่ย คือถ้าอ่านโจทย์แบบเนี้ย คืออันนี้คือฐาน เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านข้างเนี่ยยาวด้านละ3 3 3 เป็น9 9อะไรได้48เป็นรูปสี่เหลี่ยมมียาวด้านละ3แล้วพับเป็นด้านข้างของกล่อง คือ มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ เพราะข้อนี้มันจะต้องเป็นคูณกันแล้วมีปริมาตร 48 พื้นที่ฐานคูณสูงต้องได้ 48 พื้นที่ฐานอย่างน้อยก็ต้องเป็น 12 12 3เป็น36 12 4เป็น48หรือเป็น16ถ้าสมมติว่าให้ฐานเป็น4 4แบบนี้ อันนี้3 3 3 3 3เป็น9ไม่ได้ ตอนนี้ก็ต้องเป็น4เป็น10เซน น่าจะเป็นแบบนี้อ่ะทำจากแผ่นดีบุกรูปสี่ เหลี่ยมจัตุรัส โดยตัดมุมออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ๋อ เดี๋ยวนะอ่านยิ่งเก็ต คือเขาเอาเป็นรูปนี้มา แล้วก็ตัดออก เป็นรูป3คูณ3 3 3 ตรงนี้จะเป็นฐาน แต่สูงอ่ะ3ดังนั้นพื้นที่ฐานต้องเป็นเท่ากับ16เพราะ16คูณ3เป็น48 16เกิดจาก4คูณ4ดังนั้นอันนี้ยาว3อันนี้ยาว4อันนี้ยาว3รวมกันเป็น10ต่อแผ่นดีบุกยาว10เพราะว่ารวมด้านนี้นี่รวมใส่กันก็เป็น10เหมือนกันข้อนี้ตอบ10ชัวร์ 100% พยายามจินตนาการตามอ่านหนังสือ ตามแล้วก็ลองคิดตามนะครับ มันก็จะเจอข้อสอบอะไรที่มันยากๆนี่ข้อสอบเตรียมทหาร5ช้อยนี่เป็นของทบหรือไม่ก็ทอที่มันยาก นะครับนี่แหละลูกชีวิตกว่าจะเป็นนักเรียนเตรียมเป็นนายร้อยต้องสู้บากบั่นอดทน ไม่ได้เป็นไม้ง่ายนะครับ นั้นดูไว้ใครมีลูกมีหลานเผื่อลูกเผื่อเต้าอยากจะไปสอบในอนาคต เธอจะได้เห็นว่าความยากมันระดับไหนจะได้ปูพื้นทางให้ลูกนะครับเผื่ออยากให้ลูกเป็นนักเรียนนายร้อย ข้อนี้ก็ยิ่งยากลองทำไปดูลองดูแล้วกัน นะครับไอ้ติ๊กๆไว้เดี๋ยวจะเฉลยในตอนหน้านะเดี๋ยวไปเจอกัน นะครับสำหรับตอนนี้พอเท่านี้ครับบ๊ายบาย